สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาชวนคุยกันครับ เป็นข้อความจากปกหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่าพลิกอดีตสร้างอนาคต
อ๋อค่ะ ชื่อน่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ แล้วคำโปรยนี่สิครับ มันแบบว่าสะกิดใจมาก อดีตไม่ได้กำหนดอนาคต ถ้าเรากล้าเปลี่ยน
อืม
แล้วก็มีอีกอันเรื่องราวของการรีเซ็ตชีวิต สั้นๆ แค่นี้แต่เหมือนมีอะไรให้คิดเยอะเลยครับ
จริงค่ะ ฟังดูมีความหวังแต่ก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกัน เจาะกันลงไปในแนวคิดนี้แหละครับว่าไอ้ที่ว่าอดีตไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตเนี่ย เออมันจริงแค่ไหน
ค่ะ
แล้วพลังของคำว่ากล้าเปลี่ยน เพื่อจะรีเซ็ตชีวิตอย่างที่เขาว่าเนี่ย มันมีความหมายจริง ๆ ยังไง มีมุมไหนที่เราอาจจะยังไม่ได้มองหรือเปล่า
อืม เป็นประเด็นที่น่าคุยมากเลยค่ะ คือถ้ามองแก่นของมันจริง ๆ ข้อความนี้เหมือนกำลังจะบอกว่า เออคนเรามีอำนาจในการเลือกทางเดินของตัวเองนะคะ
อำนาจในการเลือก แต่ว่าในชีวิตจริงอะครับ หลายคนก็รู้สึกว่าเอ่ออดีตมันฝังใจนะ มันมีผลกับเรามาก ๆ เลยทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย
ค่ะ แน่นอนค่ะ
มันกระทบความคิดการตัดสินใจปัจจุบันของเราเยอะมาก แล้วไอ้ประโยคที่ว่าอดีตไม่ได้กำหนดอนาคตเนี่ย เราจะตีความยังไงดีครับ ให้มันใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆลอย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือข้อความนี้จริง ๆ แล้วคงไม่ได้ปฏิเสธหรอกนะคะว่าอดีตไม่มีผล
ๆ ครับ
มันมีอยู่แล้ว มันหล่อหลอมเรามา แต่สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อน่าจะเป็นว่า อดีตไม่ได้มีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อ๋อ ไม่ได้ล็อกผลลัพธ์ไว้
ใช่ค่ะ ไม่ใช่บทละครที่เขียนไว้แล้วว่าต้องจบแบบนี้เท่านั้นห้ามเปลี่ยน
อืม
จุดสำคัญมันอยู่ที่คำว่าถ้าเรากล้าเปลี่ยนนี่แหละค่ะ
อ่า ใช่ใช่คำนี้เลย
มันชี้ว่าจุดเปลี่ยนมันเกิดได้แล้ว ถ้าเราเลือกถ้าเรากล้าพอที่จะสร้างมันขึ้นมา
คำว่ากล้าเปลี่ยนเนี่ย เออมันน่าคิดต่อนะครับ มันคงไม่ใช่แค่เปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหมครับ
อืม ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ
มันเหมือนต้องใช้พลังใจเยอะเลย แล้วความกล้าที่ว่านี้มันคือกล้าทำอะไรบ้างครับ กล้าเผชิญหน้ากับเรื่องเก่าๆ หรือกล้าลองอะไรใหม่ ๆ หรือว่ากล้ายอมรับว่าเราเปลี่ยนได้
โห น่าจะทั้งหมดเลยนะคะที่คุณพูดมา
เหรอครับ
ค่ะ ความกล้าในที่นี้มันคงหมายถึงหลายอย่างเลย อาจจะเริ่มง่ายๆ แค่กล้ายอมรับก่อนว่าไอ้ความคิดเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ ที่มันติดมาจากอดีตเนี่ย มันอาจจะไม่ work แล้ว
อืมอืม
กล้าที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อเก่าๆ ที่มันอาจจะจำกัดเราอยู่ กล้าที่จะลองออกจาก safe zone
ครับครับ comfort zone
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนกล้าที่จะลงมือทำอะไรที่มันต่างไปจากเดิม เพื่อให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยน มันคือการแบบว่า ท้าทายแรงเฉื่อยของอดีตในตัวเรานั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วกล้าเปลี่ยนนี่มันเชื่อมกับการ reset ชีวิตโดยตรงเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่คำว่า reset เนี่ย ฟังแล้วมันเหมือนกดปุ่มลบหมดเลยเริ่มใหม่จากศูนย์ ซึ่งจริง ๆ มันคงทำไม่ได้ขนาดนั้น
อืม จริงค่ะ
แล้วการ reset ในความหมายนี้มันน่าจะเป็นภาพแบบไหนกันแน่ครับ
ค่ะคำว่า reset ในบริบทนี้ไม่น่าจะหมายถึงการลบความทรงจำลบประสบการณ์ทิ้งไปนะคะ
ครับ
เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีด้วยซ้ำประสบการณ์ก็คือบทเรียนเนาะ
ใช่ครับ
แต่มันน่าจะหมายถึงการตั้งหลักใหม่มากกว่า
ตั้งหลักใหม่
ค่ะ คือการตัดสินใจแบบมีสติเลย ว่าเราจะไม่ยอมให้อดีตมาบงการชีวิตเราอีกต่อไปแล้วในปัจจุบันหรือในอนาคต เป็นการเลือกที่จะเริ่มบทใหม่ โดยเอาบทเรียนจากอดีตมาใช้นะคะ แต่ไม่ยอมให้มันมาเป็นโซ่ล่ามเราไว้
อ๋อ เหมือนเคลียร์พื้นที่ในใจ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เคลียร์ที่รกๆออกไป เปิดทางให้สิ่งใหม่ ๆ เข้ามาได้
สรุปแล้วข้อความจากปกพลิกอดีตสร้างอนาคตนี่คือเอ่อกำลังส่งสารที่ทรงพลังมากเลยนะครับ
ค่ะ
มันปลุกให้เราเชื่อในพลังของตัวเอง ที่จะเปลี่ยนได้ไม่ต้องยอมจำนนต่ออดีต โดยมีความกล้าเป็นกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนอดีตมันเขียนเรื่องของเรามาถึงจุดนี้แต่ข้อความนี้กำลังบอกว่าปากกาที่จะเขียนบทต่อไปน่ะ
ครับ
มันอยู่ในมือเราแล้วนะ
อืม
มันเหมือนคำเชิญให้เรามองไปข้างหน้าค่ะ มองด้วยความหวัง เชื่อว่าเราสร้างอนาคตที่ต่างออกไปได้ ดีกว่าเดิมก็ได้ โดยไม่ต้องติดอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
ครับ ชัดเจนเลยครับ
แล้วมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้เราคิดต่อว่า ถ้าเราอยากจะ reset ชีวิตจริง ๆ เนี่ย
ครับ
จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดมันควรจะเริ่มจากข้างนอกก่อน แบบว่าเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนงาน เปลี่ยนความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ หรือว่ามันควรจะเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงข้างในตัวเราก่อน คือปรับทัศนคติ ปรับมุมมอง ความเชื่อในใจเราก่อนกันแน่คะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ